สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะมาตุ่มโฮมยาม
นั่นเดี๋ยว
ย่าใครเอาหมูค่อยใส่ตู้ฟิต
เช้าด้วยกันนะคะ ไปค่ะ ไปเปิดดูกับข้าวกันนะคะ
กินข้าว
โอ้ย มาดูมาดูมาดู
เออเอามากินข้าวเยอะ
ว้าวว้าวกับข้าวพร้อมแล้วนะคะปาดมะละกอ ไปดูมะละกอนะคะ ไปก่อนเราจะกินเราก็ตักแบ่งไว้ให้ป้าก่อนนะคะ
เมื่อเช้ามันตื่นตื่นมามันก็อันนั้นแหละ
หืม
ตื่นมามันก็ไต่งอมแงมงอมแงมไป
เออ
รู้ไหมป้ากำลังทำอะไรอะ
ตักอายุมอนะยะ
บ่เท่านี้บ่
อะไร
อืมอยูมอยังอยู่
อยู่โมยังอยู่บ่เอาไปโลดอันนี้นะ
อืม
อะไร
ป้าลงคลิปป้าวะนะ
ตักตักไว้เลย ตักไว้อยู่มอกัน
ป้าเก็บ เสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋า
โอ้ มะละกอที่วังปู่นะนี่ย่าชี้
บ่
โอ้ยเนื้อแน่นๆนะคะ FC ดูสิ
แสดงว่าไอ้นี่มันขึ้นเองหรือดาด้าปลูก
มันขึ้นเอง มันแอบขึ้นนี่
อืม
แอบขึ้นจนออกลูกแล้ว เดี๋ยวเก็บเม็ดมันไว้ก่อน
แอบขึ้นขึ้นทันดีด้วยนะ
อืม เป็นพันธุ์ฮอลแลนด์ พันธุ์กินสุก
อันนี้เราเอาเอาออกเก็บตัวนี้แล้วนะคะไว้ให้เขา
เราจะเก็บไว้ไหนเนาะเราจะไปหว่านไว้เลาะริมรั้วป่านี่แหละ เก็บเม็ดมะละกอก่อน คือเนื้อมันแน่นเนื้อมันแข็งเห็นไหมนี่โอ้ยไม่รู้ว่าอันไหนตัวผู้อันไหนตัวเมียแยกไม่ออกเลย เขาบอกว่าเม็ดดำๆเป็นตัวผู้ เม็ดขาวๆใสๆเป็นตัวเมีย
นั่นนะ
แต่ค่อยว่าเม็ดดำๆเป็นตัวเมีย เม็ดใสๆเป็นตัวผู้ ตอนนี้กำลังสับสน
นะ
ถ้า FC พอจะรู้เรื่องเมล็ดพันธุ์ตัวผู้ตัวเมียก็คอมเมนต์บอกได้ด้วยนะคะ FC
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าอาชีพกกอกนะคะ
เม็ดดำหรือเม็ดขาวนะคะ ที่เป็นตัวผู้
มา
เราจะได้แยก
โทรหาป้าแล้วเมื่อกี้ ป้าบอกว่า ป้าบอกว่าลงคลิปก่อน
อืมเสียงอะไร โอ้ยตกใจหมดเลย
ป้าบอกว่าลงคลิปก่อน แล้วก็ค่อยมา
ไม่เอามาฝากไม่ฝากมา
มาค่ะ มากินข้าวด้วยกันจ้า
ปะกินข้าวน้ำกัน
กินข้าวน้ำเดียวกินข้าวน้ำเดียว
นี่บังกล้องไหม
นะไม่บังกล้องไหนเดี๋ยวดูก่อนโอ้ยาไม่มีป้าในบ้าน
บังไหม
ของใครเนี่ย
กองป้าในบ้าน
ไปทำที่ไหนเล็บหนูมันสวยจังเลยนะ
นี่นี่เครื่องเนี้ยของเครื่องกลางยาชิเหรอ
โอ้ไปทำมาเมื่อวานนี้แหละ
ยาชิไปอยู่มุมนู้นขาวจั๊วะเลยขาวเกิน
บ่
หืม
เครื่องย่ามันขาวเกินย่าต้องไปไว้ฝั่งกับแม่ดา
อ๋อมันขาวเกินคือมันย้อนแสงบ่
ขาวจั๊วะเลย อืมมันย้อน
มันย้อนแสง
โอ้ยมันมันได้มันได้ตั้งแล้ว
มามามาลาบกับปูลาบกับปู
นะ
เอาไปให้แกนะ
อะไรนะ
ของ
ไม่
อุ้ย
มันย้อนแสง
เห็นบ่ ไปมาโป๊ะ
ไปแล้วผัดคนผัดคนผัดหันหลังคนผัดหันหน้ามาทางนี้เนาะ
กับปูคือมีแต่อัน
อะไรได้อยู่เนี่ย
นู้นแม่ดาเขาก็อยู่ฝั่งนู้นก็หัน
หัว
กล้ามเป็น
ไปหันมา
เอาไม่ด่าแล้วอยู่
มัดมัดๆแถม
กินข้าวคำที่หนึ่งหันซ้าย
ฝั่งนะ
กินข้าวคำที่สองหันขวาเข้าใจไหม
อืม
อ่ะลองดูซิอ่ะ
คือยาก แท้เนาะ
โอ้
กินข้าวคำที่หนึ่งหันซ้าย
ย
อ่ะหันซ้าย ต่อไปคำที่สองหันขวา
ป้า
เออ
ป้าบ้านต้มน้ำ
เพราะกล้องมันตั้งอยู่สองด้าน
ไม่เหรอ
ต้มน้ำ
อ่ะเข้าใจไหม
ต้องเสื้ออาจารย์นะยะเอ้ย
น้ำอยู่นะ
เออมันจะได้เทียบ
คันสั่นแล้ว
มันดูเหมือนเป็นน้ำ
ภาพสวยทุกกล้องไง
คันสั่นคลิปบ่ปังเด้อ
โอ้น้ำมันใสนะ
อ่ะป้าแตนแฟ
เอา
น้ำมันใสน้ำมัน
มิลี่นะ ปล่อยคลิปแล้วนะเด้งมาแล้วนะครับ
โอ้จะไม่ได้โคจะต้ม
เออ
เออมันต้มมีมันโค
ไปดูคลิปให้ช่องป้าแตนด้วยนะ เมนูเช้านี้
ค่อยเอา
โอ้โ
นะฮะนี
นี่ออก
ห
่อุกะป
เอานี่ออกแล้วก็
ดูกล้ามปู
ย่า
ู
สิ โอ้
ย่า
โอ
แล้วเอานี่ออกแล้วลูก เอานี่ใส่เนี่ยน้ำกำลัง
้
อืม
ร้อนๆเลยเลย
ทำตาโตทำตาสวดสินะ
มันต้มมันไม่ได้คั่ว
อืม
นะ
อร่อยมาก
ตัดหญ้าอยู่ให้บ่กินบ่ข้าวกินข้าวเด้อ
เรียกยังบ่แล้ว
เออ
กินข้าวเด้อ
อ
เอื อ
กินข้าวอู้
ม
กำลังมันตัดหญ้า
อืม
มีข้าวอะไรบ้าง
มีข้าวเหนียว
อันไหนกินกับข้าวเจ้า อันนี้บอกราดได้เลยบอก
ได้เลย
ปูนี่คือนึ่งหรือต้มหรือว่ายังไงฮะ
ต้ม
ต้มใส่ตักผักออกปุ๊บค่อยก็ใส่รอบเลยนะ
ป้าหน่วยบักใหญ่กับนี่บอกน้ำข่อยจะจับตักได้
อืม มันมัน
มันเนาะ
เร็ว
อืม
มันทุกตัวตัวผู้กับมัน
หนูกินน้อยเดียว หนูกินช้อนเดียวพอ
นี่แหละค่ะ เอาเกลือใส่แล้ว
ๆเดี๋ยวนะ
จิ้มเลย
โอ้ย
โอ้ โอ้มากินข้าวเด้อ
ตัก
ไม่ได้ลวกนะต้องต้มให้มันนาน
กินหมดไหมเนี่ย
เนี่ยไอ้นี่มัน
เขาจะนั่งกับป้าที่บ้านปุ๊นั่งข้างแม่ดาเด้อ จะได้ดูตัวเล็ก
หนูว่าจะนั่งข้างไปให้บ้าน
ไม่ปุ๊นั่งข้างแม่ดาฝั่งนู้นจะดูตัวเล็ก
อืม
มันจะบังหมดเลยนะ
จะได้จะได้ไม่บังเหรอ
ใช่ เพราะกล้องปุ๊อยู่ฝั่งนี้
บอกก็ไม่ได้แล้วคนตัดหญ้าอยู่มันเขาไม่เห็นเราเนาะไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยิน
ไม่
อืม
ลาบปูอร่อยมาก
อันไหนคือลาบปู
นี่
นั่นแหละ
อ้าว
แล้วก็ผักสด
ไม่ใช่อุกปูเหรอ
เออ
เอาพูดภาษาไทย
อ้าวเหรอ
อืม
ว่าเวียนหัว
เอาพัดบวบพอบ่เอา
เอา
ตาม
มา
อีกบ่
ไม่ทัน
ตักอีตักอีเอาอี
ตักมาอีก
เอาอะไร ผัดบวบ
เมื่อวานนี้แจ่วปู วันนี้อุกระปู นะ FC มามามา
อืม กินให้หมดทุกคำทุกหยดนะอุบวบมาไกลมากเลยนะ เดินทางแปดชั่วโมงไปกลับกว่าจะได้บวบมานะ
ไม่อะไรนะ
แต่เมื่อวานไม่มีคนอยู่ในน้ำบอกว่าทำไมมากันเร็วจัง
หืม
เร็วไหม
ก็ไวอยู่นะ
เร็ว เร็ว
อืม
นั่นแวะแวะอะไรนะ
ไม่ไกล ไกลขนาดนั้นนะคิดว่าค่ำนะ
อืมคิดว่าข้ามอืม
ไกลในบ้านปูไม่ได้เจอ
แวะบ้านกมลทิพย์วังพญานาคราช
บ่ไกลบ้านเจ้าอะไกลกลัว
อื
มันยากไปกว่านะ
ม
ใช่ไหม
บ้านข่อยบ่ได้ไก่
หมักบวบมันจะสิเลิกคือหวานแท้
น่าเห็นไหม
อืม
สดสดๆ ใหม่ ๆ จากสวน
เสียดายบ่ได้มีเจียวปลาแดกเนาะ
ไม่เกิดห้าบางคอยบอก
โอ้ยบ้านยาไก่กว่า
บอก
บ้านคอยว่าได้ไกลมา มาในเมืองยี่สิบกิโล บ้านเจ้าจักกิโลสะ
อืม
เอาเยอะมากปุ๊เอ้ยอืม
สามสิบกิโล
เขาบอกว่าปูที่อร่อยที่สุดก็คือช่วงหน้านี้แหละคุณผู้ชมมันจะมีมันนะฮะ
อืม
นี่นี่นี่
มันมาก
ไปเบิ่งอยู่บ่จกปูมื้อเช้านี่เด้อตื่นขึ้นมาไปจกปูก่อนเด้อ
ไม่เห็นเรียกเลย
เอายังบ่ตื่น
บอก
กรีดกราดกันดังจากจนแอนแฟมิลี่ทนไม่ไหววิ่งออกมาจากในบ้าน
อืม
บอก
ห้องนะบอก
อืม
ประดาร้องบอก
เรือโทรหาลุงจิ้มเหรอ
อัน
ข่อยพาไปจกปูแต่เช้าพุ่น
ค่อยซักผ้าไม่ได้อยู่ตรงโน้นค่อยเรียกไม่ได้ทำอะไร
อืม
มาเร็วๆมาจับปูแล้วค่อยก็โซเลโซเลกันแอนแฟมิลี่รอด้วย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 
อืม อืมก็ยังไม่รู้สึกตัว ก็ยังนอนสบายอยู่บน
เสือยังไม่ตื่น
แต่ย่านั่งไว้สดอยู่เนาะ
ที่นอน
อืมก็เห็นประดากับแอนไปแล้วเขาก็เลย
ไอ้เนี่ยไม่ได้กับแอนไปแล้ว
ขอ FC ลงไลน์ก่อนนะคะ FC ก็จะไปจับปูว่าแต่
ค่อยยังซักผ้าอยู่อะ
อืม
มันเผ็ดป่ะตัวนี้
ไม่เผ็ด
ออกหวานหวาน
เมื่อวานจับปลาได้เท่าไหร่สี่พันนะ
ของยาได้หลายก็ค่อยของค่อยได้สามพันเก้า
ของไอมิวได้สองร้อยบ่
ไอ้เหมียวมันก็มาผ้าเดี๋ยวลงอยู่เลยปูเลย
บ่แม่คอย
เออเขาถ่ายมาแล้วก็ผ้าเดี๋ยวลง
บ่ บ่บ่ได้บ่ได้เปิดบ่ได้เปิด
มัน
ทาง
บ่ได้
มีเปิดบ่
ทางโน้น
บ่ได้ให้เปิด
ทางทางโน้นพอ
มันชนกัน
อืม
อ๋อ
ตัวผ้ามาย่างนะก็ว่าท่านได้เปิดมื้ออื่นพุ่นละเดินทางกันเปิด
แล้วค่อยไปเขาจะเอาอีเมลไว้เอาไว้ให้ลูกค่อย
เป็นตะโหยแล้วปูเอ้ยอัน
ให้มันเสือ
มออันมาไหมมาถ่ายมาถ่ายอีกมาถ่ายอีกถ่ายตัวนี้แล้วก็ถ่ายน้ำมนต์ถ่ายน้ำมนต์ย่ามันเต็มแล้วแม่ก็ถ่ายหนูก็ถ่าย
มันเต็ม เต็มเลย
มันเต็มสิบแล้วมันมา
ป้าป้ามาแล้วป้ามาแล้วป้ามาแล้ว
เดี๋ยวนะมาเยอะกินข้าว
โอ้โหมัน เธอถ่ายมีท้ายอย่างหมิวนะอะไรคือซัดซื้อแต่ได้
สื่อสาร
ไม่มันว่าเออ
ไปเขานั่งในให้เรานั่งนี่
โหดูมันดูมันอ่า
น้ำตาลนั่งตรงนี้
อื้อหือมัน
มามา
ป้ามาก็ไปยกมาเลยกับเขา
เยิ้มเยิ้มเลย
ฮะอันนี้ผมจะบอกคอยจ้าคอยหมุดเขาคอยหมุดเขามาแล้ว
ไปยกมาเลย ป้าเอาข้าวเหนียวให้กินอยู่
กินกับพริกน้ำปลาใช่ไหม
เอา
อร่อยนะไม่ทำ
กับผัวมันจำทุกคนอี
อ่าก็มันจำเอา
เขาเคยด่าเมื่อคืนไม่มีเขียนเจ้าเนาะ
มันไปเลยเหรอ
มันซื้อข้าวเซเว่นมาสองถ้วยมันกินก็แล้วเนาะเออแม่บอกย่างบอกบอกป้าเอด้วยย่างป้าเอเสียใจ
ว่า
ไม่ได้กินข้าวไข่ดาวเมื่อคืนนี่นะมันบอกว่า เนี่ยข้าวหนูกินเพิ่งกินไปสองถ้วยบอกเออเอเอาข้าวมาให้ไข่ดาว
ไม่ใช่ก็เห็นไข่ดาวยากก็
บอกไม่ได้กินแล้วก็แอะเลยนะ
มันก็ยังบอกว่าเขาบอกไปอีเนาะ
ซ้อนมา
อาจจะตั้งบ้านแล้วเหรอ
โอ้
โอ้ยโยโยโย
โอ้
ฟุ้งค่อยๆอะ
เฮ้ยลมหนาวแล้วค่อยมีอาบน้ำมันท่าเลยค่อยนะ
กระเด็นกระดอน
ว้าย
ค่อยทำความสะอาดข้างบนแล้วค่อยก็ยาวเลย
กระเด็นกระด ไปทั่วที่ทั่วแดนเลย
ไปจับนี่มันช่วยยังได้
อืมป้าแล้วก็กินอู้กระ
อ่า
มันไม่เห็นมันหนีแม่
ปูเลย
อุกระปูคืออุกระปูที่ไปกินดองกระปูกินหมดหรือยัง
ยางป้า
ไม่เนาะ
มันอยู่ในผักอยู่มันหลบอยู่ในผัก
ยังหัวขวัญยาสิอยู่
เมื่อคืนค่อยถ่ายคลิป
ไล่สด
หรือเปล่าถ่ายเนาะเมื่อคืนกินข้าวเมื่อคืนค่อยถ่ายอยู่เนาะ
อ่า
แต่เขาลบลงลบลบทิ้งกันบ้างเนี่ยเมื่อเช้าได้เคลียร์เครื่องไม่ให้ลงเลยก็ถ่ายเครื่องไหนวะเมื่อคืนเครื่องนี้บอก
เครื่องดำๆนั่นแหละ
เครื่องนี้เหรอ
เครื่องนี้แหละ
เกลี้ยงนะมั้งนี่ถ่ายไว้ทีไรไม่เคยหลงเหลือเลย โอ้
ปูเนี่ยเอาไว้ทำไมจงมา
ไม่มีเหลือจริงโอ้มีถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
เอาให้ อันนั้น ไว้เพื่อน้ำมันต์
คลิปตอนคลิปตอนเมื่อคืนก็ลงตอนวันนี้แหละ คลิปวันนี้ก็ลงวันนี้อีก
มันก็กินแต่กระปูมันละมันไม่มันไม่กินดอกเอาแบ่งมาอีกแบ่งมาอีก
กระปูมีกระดองนะไม่กินแต่กระปูนะมันกินกล้ามเสือคนนี้อ่ะเมื่อค่อยจำกระดองนี่กระปูนะเออม่วนมาจำ
แบ่งเขาเลย บอก เอาเพนเหลือมันจ้า
แล้วก็จงไว้แต่ให้ร้าน
ไม่ยากเลย
เออเอา
จงให้ร้านเลย
มันตัวใหญ่เลย
หลังก็ไม่กินก็
เดี๋ยวก็จะไปจุกอีก
ลายมันกินมา
โอ้ยลมหนาวเดี๋ยวค่อยหนาวสะบั้นนะคะเนี่ย
อืม
ถ้าเบิ่งเด้อมือสิแตกแล้วนี่ ไปจกผู้กับปู
ไปที่บ้านนอนไม่เคยได้อ่าเปิดพัดลมพัดลมเลยอุ่นสบาย
เมื่อคืนนี่ปิดเอาปิดแอร์น้ำมนต์บอกแอร์มันหนาวน้ำมนต์ก็หลับไงโอ้ยแม่ก็หนาวแล้วไม่ได้แล้วแม่ปิดเลยปิดไปเลย
อืม
ปิดตั้งแต่เมื่อคืนเนี้ยวันนี้
ลมหนาว
วันนี้รู้สึกว่ามันหนาวกว่าทุกวันนะวันเนี้ย
เราเป็นพัดแต่เช้า
อืม
เริ่มหนาวเข้ามาแล้วครับ
และบรรยากาศก็
นะผู้ใดสั้นบ้านี่ของผู้ใดสั้นกระดิกกระดิกเมื่อกี้นี่โทรศัพท์ผู้ใด
บรรยากาศก็หนาว
ขอความ
ขอความ
เผ็ดบ่ซื้อ
กินอย่าง
ฮะ
ติดนี่
เฮ็ด
อืมจิ้มพริกน้ำปลา
เสือเพชรเสือเพชรอื้อหือ
อืมข้าวเจ้า
อื้อหือไม่ปูมันมันเนี่ยเขาว่าเลยจำกระดองเขาว่ามันแซ่บทำกันอันนี้เผื่อไว้ให้ลูกก็ได้ทั้งนั้นอ่ะเห็นมันเหลืองแหละน้ำมนต์จ้ำดองกระปูนะลูก
กินแบบไหน
อืม
พรุ่งนี้ก็เดินทางแล้ว
ถ้ามีฟันก็หย่ำโลด
ยำบ่
วันนี้ค่อยวันนี้เราไปซื้อหมูกันดีกว่า เตรียมของฝากพี่โอมดีกว่า
อืม อ๋อไอ้ที่จะทำหมูรวนใช่ไหม
อืมทางหมูรวนและอะไรรวน
ก็ไทยฟู้ดบ้านม่วง
ซื้ออะไรที่แบบเอาไว้ให้ได้นานๆหน่อย นี่ไว้ให้น้ำมันต์ดีกว่า
อืม
กระดองนี้ไม่มีใครจิ้มพวกเจ้าอะข้าวเหนียวจิ้มอร่อยเลยนะอุ้ยเหลืองเลย
ใช่ ใช่
แต่ที่สำคัญคือมันมัน
ใส่เกลืออีกก็ได้
มันสุกใช่ไหมชิมิชิมิ
สำหรับป้านะต้องเอาเกลือมาใส่อีก
นี่ตักพริกน้ำปลาตักพริกน้ำปลานี้ก็ได้
ร้อนนวดเลยแล้ว ไม่ใช่ก็เป็นคนใจเพิ่ม
มันไม่นัว
แต่รสชาติมันคนละแบบกันใช่ไหม
อ
เกลือ
จิ้มไอ้
ืม
กับน้ำปลา
นี่ก็จิ้มกระปูแซ่บ
คืออันนี้อยู่เลย แต่ต้นตัวผู้หรือเปล่าอ๋ออืมตัวผู้เหรอ
โอ้ยลมหนาว ลมหนาว
ลมหนาวลมหนาว
กินข้าวเด้อแอนเอ้ย
กิน
มามามา
มามา
ข้าว ตัวนี้ไม่มันแต่มันขม
ทำไมไม่มันก็ขมเหรอ
มันเป็นตัวผู้หรือเปล่า เป็นบางตัวเราขมไหม
ไม่ขม
อืมเป็นบางตัวเขาว่าแล้วมันไม่ปูเขากินข้าวจิ้มดองปูเลย
ตัวแม่ตัวแม่เด้มันมันกว่า
แล้วก็ตัวผู้
มีไหนแม่
อืมแต่มันหอม
ตัวผู้ตัวของมมนนะตัวแม่
มีแต่ตัวผู้ดิหนูก็ก็ตัวผู้เหมือนกัน
อืมตัวผู้มันหลายตัวแม่มันเฮาหูแล้วมันเป็นอัน
มันมา
คุยตั้งหลายนะ
อืม
มันไปหาขุดปูแล้วสิทั้งนั้นน่ะ
เออ หาคุณนะได้แล้วมันเป็นหูอัดหูตั้งหลายนะ
สวัสดี FC ทุกท่านนะคะตุ่มโฮมยามเช้า
ภารกิจเราเยอะมากเลยข้ายังไม่เกี่ยว
อืม
ภารกิจมาเตรียมพร้อมมัน
กลับมาจากกรุงเทพสงสัย
มันแก่แล้ว
ลุย
เราจะเกี่ยวก่อนเลยไหม
เริ่มเหลืองแล้วใช่ไหมยังเดี๋ยวเข้าไปดูก่อน เพราะว่ามองไปใบมันเขียวอยู่แต่ว่าใบมันเขียวเพราะว่ามันน้ำมันมีน้ำ
สีมาจากกรุงเทพพูดเลย
ดูดูเนื้อปูนะไอ้ที่กล้ามเป็นมัดๆเลยนะ
โอ้โหปูปู
อืม
กล้ามเป็นมันมาก
อืม
ให้ดูหน่อย
ยาแล้ว
กล้ามเป็นมันมาก
เหมือนปูทะเลเลย
ดู ดูดู
ลองชิมดิ
ก็เป็นมัดมัด
ดูดิ
เออ
ๆอืมสุดยอด
เหมือนปูที่เราไปกินที่ทะเลเลยอ่ะ
เวลาเราแกะเป็น
กินเลย
ป๊าดเหมือนปูทะเลจริงๆนะเนี่ย
อืม ก็เอาช้อนนี่เคาะ
อืม
อ๋อใช้ช้อนทุบๆเอาเหรอ
อืม
แต่คนกินปูเขาจะมีกรรไกรเห็นไหมที่มันเป็น
มีอยู่ในบ้านค่อยมีอยู่นะ
เออเออเออนั่นแหละ
อืม
ของเราต้องเคาะเคาะที่เก็บไปเอาเคาะ
แคลกัส
ย่าไปเอาสากกระเบือมาเคาะเลยเราอะ
อืม
เละหมดมันหนักเกิน
อร่อยจริง
อืม
สมที่เราเอาปูมาปล่อยนะ ขึ้นอู้ปูสามารถอู้ปูแต่มันแซ่บอีหลี
แต่เคาะแรงละ
ลองนะฟันนะคะ
อืม ผัดบวบนี่ยาชีก็ผัดบวบให้คณะมนต์ก็ได้ ผัดบวบ
นี่มันหมดแล้วบอกมันเมื่ออ่อนมันหมดแล้วเลยเท่านี้ได้เท่านี้แล้ววะหมดแล้วไปไทยบ้านอืม
เหรอ
ไม่หน่วยแก่บอก มันหน่วยใหญ่แบบมันเป็นแบบนี้บอก
อืมมันย้ายมันจะเป็นแบบนี้เออ
มันเป็นแบบแกงแกงกินเม็ด
ค่อยลองปอกดูเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้
อร่อยดี
มันจะมีใหญ่ๆใช่ไหม
น้ำมนต์เขาชอบกินผัก
อืม
เนาะแล้วว่ามันอ่อนหน้าเขาปลูกปลูกมาปลูกหมกถั่วปลูกหมกแตงออกถั่ว
เราบอกยายนี่เจ้าทำไมไม่รอค่อยๆไปเก็บ จะรู้ไหมเนี่ย
เราก็ไม่ได้ไปเก็บหรอกน่าจะเป็น
แล้วก็ไปเก็บสักทีนะ
น่าจะเป็นหน้านั่นแหละที่เราเก็บมาให้
อืม
เขาพูดอยู่หน้าเขาบอกอยู่หน้า
ปลูกอยู่หน้าแล้วละ
อืม
ปลูกอยู่ใต้ลงไปเลย
จะกินหมดแล้วเหรอเนี่ย
อ่ะ
อันนี้ก็เอาไปให้มุนก็ได้
จ้าอิ่มแล้วจ้า
อืม
มันจะก็เอาพัดมาไปกับกระปูนั่นนะประมาณ
เราจะได้กินปูไง เราจะได้กินปูไง
บ้านจะกินปู
เราจะได้กินปู
ให้นิ้วก็อิ่มแล้วเยอะแยะมากมายย่าที่เจ้าอืม
เอากันนานแล้วมัน
ลองเลยป้าตัวเนี้ยลองที่ตัวเนี้ย
ผักก็งามมาก
ตัวเมียตัวเมีย
อืมตัวเมีย
คือหูจักเบิ่งบังได้
ดูตรงไหน
นี่ไง
ขาปีก
ก็มัน
กล้ามมันเล็กไง
หืมขาปีก
ท้องมันไม่เหมือนกันนี่ตัวเมียมันจะเป็นแบบนี้
นั่นแหละค่อยหากะหาตัวเมียละให้น้ำมนต์น่ะ
ตัวผู้จะเป็นแบบนี้
อันไหนตัวเมียแบบนี้
นั่นแหละ
อืม แบบนี้ตัวเมีย
เห็นไวมากเลยนะ เห็นไวเลยนะ
ไหนดูซิมันเป็นยังไงเนาะตัวเมียข้างในเป็นยังไงอ่ะ
เห็นไวเลยนะอ่านี่
อะไร
เออตัวเมียเออเจอ
ตัวเมียเอาจับถูกไว้จับถูกขนาดคว่ำดองไว้ก็ต้องถูกเลย
แล้วมันเป็นแบบนั้น
เอ้
อืม
ยดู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 ตัวเมีย
มันเหลืองอยู่ตัวเมีย
ถ้าตัวเมีย
โอ
ก็ประดาจก
มันได้หลายบ้อก
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเออ
ดูดิ
ประดา
อืม
นี่
จกนะ
หอม
ตัวเมียมันเป็นแบบนี้นี่เอง
อืม
ไม่อยากอร่อยต้อง
อ๋ อ
เหลืองอลามเลยเนาะ
จี จีปู
อืม
ปิ้งแล้ว
อืมมันจะแห้ง
ขอขอข้าวเหนียวหน่อย ขอข้าวเหนียวมา
เออเออ
เพราะเราต้มใช่ไหมอันเนี้ย
จ้ำหน่อย
อืมอืม
เอาต้มมันก็เลยมีน้ำเข้าไป
อืม
อืม
ถ้าเราจีหอยนะโอ้โหจีปูนะ
สวยมาก
เออ
ใส่น้ำปลานิดนึง
ตอนเย็น
หน้าหนาวแล้ว
ป้าติดทาน
ปลาอร่อยไหม
ย่าที่ติดทานแล้วปิ้งปูกิน
อืม อร่อย
ประดาไปจกอีเนาะ
เผ็ดซูซ่าหายง่วงเลย
อืมแล้วไปจกอีก
เมื่อกี้นั่งตัดคลิปก็หลับ
แต่ว่าหนังภาพยนตร์ก็ต้องเข้าแล้วเสีย
นั่งหัวนี่นิ่งเลยไม่กระดุกกระดิกเลยก็มองไป
ได้จีหนัง
เสือมันนั่งหลับก็บอกว่า
ตัดคลิปหลับเฉยเลย
ปุ๊บภาษาเพื่อปุ๊บบางมือมันนั้นมาแล้วพากันไปเติมใกล้ทับป้าในเด้อ
อ๋อ
มันตื่นแล้วหนูไปเมื่อกี้เห็นมันเปิดเพลง
ตื่นแล้วเหรอ่ะ
แม่มันมาแล้วมั้ง
มันมาแล้ว
แม่มาแล้วมั้ง
มันมาแล้วเอารถมาใส่นะคันนั้นไป
อ๋อแม่ แม่เขามาจากที่ไหนนะ
อ๋อ
คันของมันน่ะยางซอดยางโห
ชลบุรีเนาะ
มันเอาคันตัวมันเอาคันตัวของน้ำมนต์ไป เออเอออยู่นะมันมันมี
ตื่นแล้วหนูไปเห็นมันเปิดเพลงอยู่
อยู่กับแม่ไม่ก็ถูกกับแม่มันมันก็เลยกับแม่ย่าชิแทน
แม่อยากที่ก็ไม่ถูกกัน
ไม่ถูกกัน
งานเดียวตลอด
อืม
ต้องหากินตรงกลางเนื้อมันอยู่ตรงกลางอะเนาะตัว
ดูดิสวยมากอ๋อ
ถ้าหน้าจะต้องขุดออกมันจะได้มันๆขุดอะไรกับรูมันอะ
อืมนู่นก็หลายนะประดา
หลาย
เยอะแยะ
เอาเกี่ยวข้าวเนี่ยโอ้ยขุด
มันเข้ารูเหรอ
เขาต้องเกี่ยวข้าวก่อน
มัน มันไม่มีน้ำก็เลยหลบเข้าไปรู
ใช่ต้องเกี่ยวข้าวก่อนค่อยขุด
จำได้ไหมตอนนี้เนี่ยตอนที่ลุงไปถ่ายให้ที่เราปลูกแตงโม
อืม อืม
เวลาถ่ายเสร็จปูเดินยัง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 
ไต่ออกมา
อืมมันถ่ายออกมา
รูปู
อืม แต่ว่าจกตัวนี้ก็ได้
จกได้อยู่ตอนมันมีน้ำอยู่นะ
ตอนไม่มีน้ำถ้าไม่มีน้ำมันจกไม่ได้
บ่ได้ฟิวขุดโอ้คือเจ้าอย่าพูดง่ายๆนะมันบ่ได้ฟิวขุด
เนาะ
ลึกอยู่เลย
อุ้ยลึกนั่นแล้ว
ประมาณเนี้ย
ดินมันยิ่งอ่อนยิ่งลึก
ไม่ได้ตื้นแหละ
อืม
อืม
มันยิ่งขุดง่ายอะ
เพราะว่าคุยเห็นคุยมันบักใหญ่หนึ่ง
อืม
บางทีขุดก็เจอทั้งกบเจอทั้งปูเนาะ
กบมันจะเข้าเบ้ายามนี้
กบมันจำศีล
มันจำศีลมันเข้าเบ้า
ห้องห้องหมูสาวจนอ่ะ
นะฮอดแล้วตู้ถามแล้วเมื่อกี้ตอนตีห้ามันว่ากำลังขึ้นรถเมล์ขึ้นรถเมล์ไปเฮิรนหมู่เฮิรนรถเมล์เฮิรนปู่แล้วก็มื้ออื่นก็ไปเฮิรนพี่อุ้ม
เฮ้ย
อืม
ไปเฮิรนพี่อุ้มแล้วก็ปิ่มก็มาแต่สิเหลือว่ามาแต่อันสิเหลืออีกบ่หมู่อีกคนนึง ทำเดี๋ยวเข้ามาแล้วก็ไปเบิ่งคอนเสิร์ตสี่คน
คอนเสิร์ตเล่นวันไหน
อืม มันพรุ่งนี้
นี่แล้วเขาปิม
พรุ่งนี้
วันที่ยี่สิบสี่
ปิมแล้วเข้ามา ปิมเข้ามาแล้วก็มาเจอเดียวแล้วก็ไปน้ำเดียว
ดูเลย YouTube อ่ะ มันเปิดเล่นมันเปิดเล่นหมดแล้วส่อง
เต็มไปแล้วเต็มฟีด
ส่องไปดูหมดแล้วแต่เวลาเล่นนะเขาไม่ให้ส่องเฉยๆนะไม่รู้
ได้จะคลิปช็อตได้อยู่
ยาชีก็มีคู่แล้ว น้องวิวก็ไม่ผ่าน
มีผ่านว่ะ
รอตรวจสอบสงสัยจะไม่ทันนั่นแหละ
อืมก็พุ่นแล้วกับพุ่นแล้วเดือนมกราพุ่นละ
อืมรอรอบใหม่
รอบสองอืมรอบสองไม่ได้
อ่ะย่าอิ่มแล้วบอก
อิ่มแล้ว
มามาเข้ามา
เข้าเลยนะ
มาม่าเกาหลี
เอาอีกไหม
หืม
กินมาม่าบ่
เอาอีกไหมข้าวเหนียว
กินมาม่า
เด็กเส้น
เดี๋ยวเอาข้าวเหนียวอีกไหม
ค่อยยังไม่อีก
เด็กเส้นเส้น
ค่อยกำลังมันกับปู
ว่าจะว่าจะผัดบัวปุ๊ ไม่ทันแล้ว
อืมหน่อไม้ไป
ลมหนาวลมหนาว
นั่นไงเหลืออันนึง
เออ
บวบ
อืม
กินปู
อืม
แต่ไม่ร้อนท้องนะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะ
อ้า
อ้า
คะ สวัสดีค่ะ
ว จบอะไรเร็วแท้
วจบแล้วบาท
จบแล้วค่ะ
คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ก็เรากินข้าวกันยี่สิบนาทีแล้วเหรอเนี่ย
เรากิน.